เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับเอ้ยวิ่งสวนกันนะอยู่ไหนวะอ๋อแม่งก้มนะฮะ จะใช้ประมาณนะฮะ ยิงนะฮะ แบบนี้นะครับเรียบร้อยนะครับอือหือได้เลือดเบจ้าหมดเลยนะครับ มาแล้วนะครับอีกตัวนะฮะ
Please recall me.
เบจ้ายิงเข้าไป ตัวที่สอง นะครับ
Awesome.
เบจ้าขอกำลังเสริมนะฮะ มากไม่มาเลยนะครับ คนไทยหรือคนต่างชาติไม่รู้นะฮะ เบจ้าอุตส่าห์เปิดไมค์บอกขอกำลังเสริมขอกำลังเสริมไม่มานะครับ ไม่เป็นไรนะครับเบจ้ารายงานไปแล้วนะฮะ เพราะมันมีตัวเดียวนี่นะครับ
No.
ไม่มากัน นะฮะเบจ้าเลย
No.
รายงานไปเลยนะครับ
Help! No.
ดูจังหวะนี้นะฮะ
Help! No.
เฮลเฮล นะครับ ขึ้นในทีมบอกโนแม่เบจ้าไม่น่าเติมเลือดเลยนะโคตรเสียดายเลย
Watch out!
อืมเรียบร้อยเลยนะฮะ
Don't.